น่ารักตะมุตะมิเหลือเกินนะคะสำหรับน้องหมาบลูด็อกตัวนี้ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปของน้องที่เจ้าของเอามาลงก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวที่ดูจะอินทุกเทศกาลเป็นตัวพ่อตัวแม่เรื่องแฟชั่นแล้ว ยังมี skill การเล่นสเก็ตบอร์ดอีกด้วย แอดเห็นแล้วต้องยิ้มตามทุกคลิปเลยล่ะค่ะ โดย TikTok ของน้องหมาตัวนี้มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน และบางคลิปของน้องก็มีคนดูมากกว่า หกสิบสาม ล้านวิวเลยทีเดียวค่ะอ่ะ เราไปชมความน่ารักแล้วก็แฟชั่นการแต่งตัวของน้องกันจ้า เป็นยังไงบ้างล่ะคะ ทั้งน่ารักทั้งมากความสามารถขนาดนี้ ใครเห็นก็ต้องโดนตกใช่ไหมล่ะคะ